มาเจอกับ Crypto Gold นะทุกคน Crypto Gold 311ก็40นะทุกคน โอเคโอเค มาแล้วหนึ่ง อ้าวยังอยู่ทุกคน Y มาค่ะ Y Y O Y ไปแล้วหนึ่ง ต่อไหมยังได้อยู่ทุกคน combo มา Y อีกหนึ่งรอบนะทุกคน เอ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 300แล้ว300แล้ว J ค่ะ Y สองแถวนะ รอบนี้นะทุกคน โอ้โห K K เต็มเลย4,800ทุกคน บวกไปเลยเน้นๆทุกคน ใครที่อยากได้อยากโดนแบบนี้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ combo จะเต็มมาก บวกไปเลยค่ะ 5,156 นะคะ